ป้าเช้ามื้อนี้อากาศดีขนาดเลยพี่น้อง
อากาศดีแต่คนนี้เนี่ยบ่ดีเขาตื่นปลุกตื่นเช้าโพด <laughs> สบายดีเกี่ยวกับก็
สบายดีตอนเช้าเด้อพี่น้องเด้อก็คือตอนนี้เราสิพากันไปเกี่ยวหญ้าเนาะทุกคนเนาะเกี่ยวหญ้าพันธุ์ให้งัว
ค่ายมาแล้วแบ่งครึ่งกันเด้อ
มันหมด
<laughs> ให้เบิดซั่น
มันเอากูให้จ่ายเงินละเท่าละ
ป้าแต่ว่าอากาศมื้อนี้อะคักขนาดใด อันนี้เป็นหมอกอยู่ทุกคน
ฝนสิตก
เนาะแต่ว่าท้องฟ้านี่ครึมๆอยู่
นะไม่ได้ ดูรถให้แดดู
ไปทุกคนเดี๋ยวเราสิพากันไปเกี่ยวหญ้าก่อนเนาะ
ชเน่ ดูวิโก้เขาแด ได้มันสตัดบ่ได้
เออ เมื่อวานเขาอ่านอันนั้นไอ้ยายอยู่ไอ้ยายขอบเจ้า
ไปเลย
ไอ้กี้เอ้ยไอ้กี้เอ้ยคอยบ่ได้ไปแปลงให้เจ้าเด้อมื้อนี้ยังบ่ทันสิไปปลูกยางกันอยู่นี่แหละชาวบ้านนะ
เพราะว่าบ่ฮู้อ่าน <laughs> แล้วบ่ฮู้จ้าว่าเขาบ่มาแปลง
เอาวะ เอ้าไอ้ยาย แชทมาคือว่า
เกี่ยวโตอีกแล้วพี่น้องสิไปสิเดือกันลำบาก
เฮ้ยเนาะ
โอ้
แม่บอกเลยว่าต้องใจแม่
เอาลมนี้นะ
ไปพี่น้อง ไป
เห็นไหมอย่าเปรี้ยวนะ ห้าคนเด็ก
พี่หนาวดูภาพวิว
นากับเวลา
เอา ตื่นมื้อนี้นะ
ตื่นแบบตื่นมาแล้ว 5:30
5 โมงเช้าเลยทุกคนเด้อนี่
5 โมงมันเป็น5 โมงจับเพิ่นว่าอีกบอก
5 โมงครึ่งนอนตื่น5 โมงครึ่งนี่นะทุกคนอากาศนี่นะ บ่แม่นว่า
บอกกันบ่มี
อัน7 6ก่อนสิเบิ่งอากาศแบบนี้ได้ต้องให้ตื่นแต่ตอน5 โมงครึ่งบ่ได้บ่แม่นว่า8 โมงตื่นมาแล้วแบบหมอกเต็มท้องฟ้าบ่แม่นเด้อ
ดูชอบประมาณ ผมเป็นยังว่าง
ฟ้าสามเป่าพุ่นน่ะพ่อ จะบอกว่าสองเป่าเจ้าสามเป่านะ
อ้าวซูซี่เอาไหมซูซี่กูให้ฟ้าผม
ตอนนี้ก็คือฮอดแล้วทุกคนแล้วก็พากันเกี่ยวกุบกับกุบกับกุบกับเพราะฟ้าวแหงเพราะว่าพ่อน่ะบ่มอดรถเขามอดแล้วมันติดยากนะทุกคนมันต้องได้โซกนะวันนี้นะ
โอ้ไปสวนยางกะบ่แม่นว่าสิไปเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้แหละ
สุกคันละแม่น บ่มีโน้นบ่นี้นะมันสิสุกยากเพราะมันมีป้าอีก ว้า ดับ
จะสุกแล้วเจ้า
เอ็ดจักเด้อก็ดับคือเก่า
ต้องได้สู้สามคนนะ
เขาบอกแล้วมึงแม่บอก
สามคน
อันอะไรก็ไปมอดอันปิดก๊อกเฮ้อมันดับแล้วไปปิดก๊อกว่าโอ้ยบ่เหลือแล้วมันสิบ่ดับน้ำมันก็บ่ลง
ก๊อกสิ ก๊อกดูสิเด้อ ไม่ขมิบยืด
มาพี่น้องมาเกี่ยวข้าวยามฝนนำกัน
เอา ใส่ถุงไหม
เออเขาสิใส่ให้เจ้าเกียวโลด
ยาบักงาม
จะเกี่ยวแก้อะไร มันที่อันนั้นได้หน่วยงาน
ปิดดอกว่ะ
เกี่ยวอีกสี่เทือก็แล้วหมดละ
ยกกันไหม
อย่าตอกลากเอาลากเอาลากเอา
ยกไป
ลากเอาไหม ลากเอาไปรถนะ ลากเป่าแล้วก็ยังลากรถได้แบบนี้
พอบอ
โย
รถมันได้อยู่บุญเด้อจะเอาขึ้นเป่าเด้อ
คุณ จะได้จ้าง รถมาแก้รถดีก่อน เป็นอันนี้เนาะสุรถนี่เนาะเป็นอันนี้เนาะ
ลำบากแค่นี้ สิไปก็ได้อันสุก สิเมื่อก็ได้สุก
รถเก่าเด้
อันมาฮอด รถจะขันบุเคยดีจะคือ
รถเก่าเนาะ รถก็
ไอ้จ่าว่าเป็นตาทิมแล้วรถคันนี้นะไอ้จ่าวะ
โอ้โหอย่าเมาไหน
ใส่งานมันดุเฮงละ
ไป เอาขึ้น
เอาไปซุกลงกันบ่จึงมาเอาคืนบ่
นะ
เฮาสิพากัน
ไปซุกกันบ่
เอาซุกไปเลยซุกไปเลย
สุกไปขึ้นภูเนาะทุกคนเนาะแล้วก็ไล่ลงมา
ซุกลงนี่แม่เหรอ
เอาเดี๋ยวสอบคนไหม
มาทุกคนเดี๋ยวน้องลูกไปช่วยพ่อก่อนเนาะเขาก็พากันเกี่ยวหญ้าแล้วละ3เป่าอย่างนี้
มาได้ได้หนู
ไปไปอยู่
นะนี่
ลง
ไป
ไอ้แท้ได้บ่มาป่าได้ถ่ายบ่ได้ได้มันมีกำลังได้
<laughs> บ่มีกำลังขึ้นมากำลังใจเนี่ยมันเป็นกำลังแห้ง
มา
กำลังแห้ง
งู
มันยังบ่ไปอยู่เลย
อู้ดิ
นี่
นี่อู้
งูงูเลย งูเลยดิ
คนแดง
จับห้าง
ตอดตายบ่
เอ๊ะเอ๊ะ
ตอดตายบ่
คนตายเจ็บ
<laughs> ลองเอามาตอดมันก็บ่ตายนะบอม
อาถึงก่อนแม่
ทุกคนตอนนี้ก็คือพากัน ขึ้นมาสวนยางละ
สู้รบ
ตัดภาพมาอีกทีพากันย่างขึ้นภู
พามาไกลได้พอจะเฮ็ดบ่ได้ไหมยัง
แบกจักแบกกระเปก็คือเขาพากันมาตัดหญ้าอยู่สวนยางตัวถึงพี่น้องทุกคนเนาะ ไป
มาซอกเลาะซอกเฮ็ดตาก่อน
เห็ดตาบอะไรเหมือนกัน
เออเท่าอันนี้สิตัดมา
แล้วสิไปปลูกยางอีกทุกคน ยางอันตัวเก้าเฮาพอสิเอามาแซมใส่เพราะว่า มันตายได้ฮะนะ ตัวเฮาปลูกอยู่หึงนี่นะ เราสิไปปลูกแซมใส่
จนแบบ บ่มีบ่อนสิ
พี่น้องเอ้ย
ติดกัดแล้วนะตัวนู้น
ว่าแต่มาฮอดเที่ยงเบิ่งสภาพเที่ยงแล้วฮับบ่ได้เลยเป็นบ่อนสุบหนุ่มกันคักตัว
พุ่นน่ะ
บนห้างบอก
นู่ ไอ้บ่อนสุบหนุ่มตัวนู่นะพี่น้องเอ้ย
เบิ่งหมอนเอ้ยเบิ่งหมวก
ลูกกัดมันนอนพอกี่มด
ได้ก่อนเลย เบิ่งพระเสื้อบ่นอนนี่นะคืองูกัดมืด
เบิ่งหมวกกับพอหมวก เบิ่ง
มันเช็ดอะไรแบบนี้
หมวกพรก็ขึ้นไปล่างขาพุ่น
บอก มันเช็ดอะไรแบบนี้ว่า
คือว่าอะไรเป็นป้าเนาะสิเฮ็ดจังเด้อ สิเฮ็ดให้มันหมดมันก็มาคือเก่า
เอาเนี่ยมันมีบอนนอนบอนอยู่
มันเปียกสิเขาเช็ดอะไรเนี่ยอย่าแต่
ฝนตกแล้วมันสิสร้างมาอยู่นี่
มันซุ่มเนี่ย
เปียกกระตากเอ้ยเอาไว้มัน
บ่แม่นหยังเลยเนี่ยขี้หนู
ภาพนี้เนาะ
ขี้หนูเองค่ะ
ขี้ใครเนี่ยขี้หนูเองค่ะ
หนูกดปกกดแม่
อ่ะก็บอกว่าขี้หนู จะให้ว่าขี้
ขี้หนูนะคือว่ามาอยู่เตาไฟ
เอาก็ขี้หนู
ขี้หนูค่ะ
ลูกไพ่คนไทยไม่ย่าคนลาว ลูกไพ่เจ็บขี้แล้วไปขี้โอ้ยแม่ละลูกไพ่ปวดอึ
บ่กล้า
ไปจะขี้ชื่อแต่ไป
ลูกไพ่ปวดอึแต่ว่าอันยาน
บ่กล้าลงไปเฮือน
บกล้าลงกองล้าง และอันอึสุดอันเขาเจ้าสิมีเตาเนาะสมาคมสมัยตะกี้อาจจะฮู้คนสมัยนี้ใส่เตาแก๊สแล้วบ่ฮู้มีเตาแบบเดียวนะแล้วลูกไพ่ละอึซะว่านั้นแม่ย่าลูกมานึ่งข้าวตอนเช้า
ยาน สบอนดังไฟ
แม่ย่าลูกมานึ่งข้าวแล้วอ้าว อึใครวะอึภายนอกมาถาม อันลูกเพิ่มมันเป็นคนไทย อึหนูเองค่ะ อ้าว คำว่าอึมันบ่ม่วนเนาะ
แม่ยาก็เว้าความลาวขี้ไผ
คำว่าอึ คันอึมันบ่ม่วนเนาะอะไรขี้ไผ่ดูเคยว่าขี้หนูเองค่ะตัวหนูใส่มาขี้ก้อนมันใหญ่เท่าหัว
ขี้หนูค่ะขี้หนูคือว่ามาอยู่ต่อไผ
ก็บอกว่าขี้หนู
ลูกไผ่ก็คอยเบาหญ้าขี้หนูค่ะ
หนูภาษาไทยแปลว่าแทนนามเป็นอันแบบ
อืม
เป็นค่อยเป็นเจ้า
เป็นเจ้าคอยเออ
เป็นลูกเองประมาณนี้แล้วแบบหนูภาษาลาวเขาก็คือตัวหนูตัวเป็นๆ
ตัวหนู ตอนนี้เขาก็พากันเริ่มภารกิจแล้วเนาะทุกคนเนาะ แบ่งหน้าที่
เบิ่งต้นยางกับเบิ่งหญ้า
อันนี้คือต้นยาง
ต้นยางปลูกไหม
รู้สึกว่ามันสูงกว่าตัวอยู่ข้างเลยเนาะ ต้นยางกับหญ้าหญ้าที่ท่วมต้นยางอ่ะเบิ่งต้นยาง
อันนี้มันต้น
พ่อหันเป็นคนตัดหญ้าอุ้ยวิวสวยมาก ว้าว
ตัดต้นกล้วยนี่เอามันสิงาม
ไปเริ่มเอาจะไปปลูกยางก่อนทุกคน แม่สิห่างแล้วเบิ่งว่าต้นยางตัวใดมีต้นยางตัวใดบ่มี ก็สิสับสิสอนใส่ เพราะว่า อันที่เอามาปลูกใส่คืออันใส่ไม้นะทุกคน ประมาณ100 ปลายกว่าต้นนี่แหละเนาะ เพราะว่าแม่หันดุดค่านี่มา คันสิปะดินเปล่านะมันก็มีหญ้าตึบขึ้นซื่อๆทุกคนจังได้เขาก็ดุดเสียเงินต้องว่าบักหลายล้านละเอาอันเดิมมาปลูกเอาซะ หรือว่าเสาะยางมาปลูกแถมซะอีก ป้าบ่เห็นน้องบอมเลยตัวนี้นะตึบแฮง อีพ่อตัดตาแล้วตี้บอม บ่เห็นกันเลยนะ
ตัวตัดตาแล้ว
ตึบเทตึบว่า แบกยางขึ้นภู เป็นอะไรที่ สบายมาก แม่ว่าอยู่ที่เดิมแม่
คนที่
ฮอดที่เดิมละ ว้าวทุกคน ตอนนี้ฝนตกโอ้อยู่เย็นเป็นสุขขนาดอยู่ในกองคือว่าแบบโบข่าวเฮงแต่ว่ายุ่งภูนะทุกคนเห็นไหมฝนมาแต่ภูนะแห้งแท้แห้งว่าเมื่อกี้นี่ตกหอบนึงแล้วตกคอยอยู่พอแข้งได้ แต่ก็ตกทางตกทางแดดมั้งไหม แต่ยกหัว อยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็อบอุ่น <laughs>
เย็นเป็นสุขโค
ตอนนี้เขาก็ตัดหญ้า พอตัดเรียบมาซึ่ง ไม้นะทุกคนมันง่ายเกินไปที่พอจะตัดแล้วเขาก็ได้นำก้นเอาผ้ามาฟันแต่ละอันให้ล้มลงล้มลงเนาะ ใหญ่ไวไวต้นอันนี้นะแป๊บเดียวนึง
บ่แป๊บได้ฮอดปีแล้วบ่
ฮอตปีแล้วอะ
จ้างเข้ามาตัดจ้างเข้ามาท่าฮอดปี
เอากันเลาะปลูกต้นยางเนาะทุกคนเนาะ
เข้า คือทางไวๆเนาะ แปดคนหนึ่งทางไปเดียว คนมือนึงบอกหรือว่าแล้วล่ะ
โอ้ยลูกลาเขาทางไปไป
มือหนึ่ง
เขาไม่ได้เอ็ดคือเฮานี่
ที่มาท่อมขี้แมวเลยเนาะ
เนี่ยเดี๋ยวสิแล้วไหวก็เอ็ดเอาก็นอกบนของตัวเองได้เงินแล้วก็พอ
จ้างถึงนั่นแล้ว
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็สิเลาะปลูกยางอีกก่อนตอนนี้น้องบอมน้องยูเริ่มปลูกยางก่อน
เอายางมาเด้อ
เริ่มปลูกยางไปเกือบได้ฮอด10ต้นละ
กินแล้วก็ได้นอนเลยล่ะว่า บ่แม่นกิน
มักตองปานนั้นเพิ่นว่า เพราะว่า เขาเอาเขาโลดส่งหน่วยว่าซั่นกูบ่เห็นบอมมีผ้าบ่ไปตัดไม้มาค้ำอันนี้อยู่นี่มัดกุ้ง
เอ้า ตก ตกนี่เนาะ
เอาเพื่อได้ต้นข้างหน้าหันก็มี
เออเขาก็เอาแป๊บนึงแป๊บ
ทุกคนตอนนี้ก็คือตัดภาพมาอีกทีตอนนี้เขาก็พากันลุงมากินข้าวขึ้นมากินข้าวแล้วเนาะ
แอบเขา แอบเขาทันสมัย
ป้าก่อนสิแล้วทุกคนปลูกยางจากต้นนะพากันเอามา
อุ้ยเขา
ชาวปาก
สาปลายไม่เสือดอก
ลืมอูด
เนี่ยอยู่หันก็มี
ว่าสาปลาย
เบิ่ง
ปลูกให้ปลูกว่ายังเหลือ10ปลายต้นอยู่ตอนนั้นนี่
เอามันหมดแล้วตัวนี่
เขา ไปแปดหมูจานไปแปด
เป็น16
เป่าอีก
เจ็ด
ใต้ชาวป่ายต้นนึง
ไปดูสาว
แม่เอามาสาม
เพราะว่า
รู้สึกว่าปลูกจนสิลงสิตาย ห้ากันได้สาวป่ายต้นนึง
ชาวหกสเจ็ดต้นอ่ะช่วงไว้สองอันแล้ว
เด้อพี่น้องเด้ออาหารของเฮามื้อนี้เนาะ
จะลง
บ่มีหยังหลายเนาะ
มาเดี๋ยวเรามากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องอาหารต้มเป็ด
ต้มไก่ ไก่อันนี้นะอ๋อมันเป็ด
เอาไก่มา
เรื่องไก่
เอาเป็ดกับเป็ด
เอากับข้าวเหนียวป่านี่บ่เคี่ยวว่าเคี่ยวเอามากินไหม
ว่ามีเป็ดอะไรสิ่งนี้เนาะได้กินมะนาว
ดูนะ
ไม่ตอน
กินข้าวหิวข้าว
กินข้าวอยู่ป่าอยู่สงแซ่บแซ่บพี่น้อง
น้องเฮียไอ้ด้านนี่ก็อยู่ข้าง
อุ้ยอยู่หงอยู่เต็ม ออกปักคักเขายังว่ามื้ออื่นจึงมาเอานอไอ้อยู่เฮือนก็กินบ่หมด
เอาบักอะไร
มื้ออื่นจึงมาต้มเอา
นอกก็บ่เอามาเลือกไปเมียตู้เย็นแล้ววะ
เนาะต้มอันนั้น แม่บอกว่าตับแจ้วให้แม่นั่นแม่เอาเนาะ
นะ
บ่มีเพื่อ
อบตอนอาย
มันบ่มีประเทศเข้าไปทัน กันเข้าทันเข้าไปเฮ็ดให้แล้วนะ ถ้านับซ้ำนั้นนี่ก็ยังสิตายละแรงจะขึ้นตักเปีย แม่นเดี๋ยวได้ถึงหาย
โอเคพี่น้องที่เรา
เจียวจิ้วกับบ่มีจักอย่าง
ขอตัวกินข้าวกันด้วยเนาะตอนนี้ก็คือแบบโลกหมุน <laughs> ตอนนี้ก็พากันกินข้าวกินน้ำแล้วนะทุกคน
บ่มีน้ำแกงเลย
สิเริ่มไปลุยงานต่อ <laughs> เบิ่งน้องบอม กระเปน้ำเลยทุกคน
ยางบ่ออกให้หมูดไปก่อนได้
<laughs> ตอนแรกอะเอากระตุกมากระตุกบ่เห็นได้เสาะตุกน้ำมาให้เอาเกือบบ่มีน้ำมากิน บ่แม่นเด้อบ่อนที่เฮามาตัดหญ้านะทุกคน มันไกลจากเถียง นี่อันนี้จะเป็นสวนยางต้นใหญ่เนาะทุกคนเนาะ แต่ทางฟากนั่นจะเป็นสวนยางต้นน้อย ถ้าพ่อตัดอะไรขึ้นไปน้อยนึงนะทุกคนเนาะ แล้วก็ลงไปฟากพุ่นเป็นจำกองพุ่น อันที่ให้เขาเจ้าดุดแล้วเฮามาปลูกยางน้อยใช่ไหมคะ เบี้ยยางของเฮาก็สิเหลืออยู่ประมาณนี้เลยทุกคน อันนี้แม่เอาออกนี่จงเวียนว่าน่าจะแม่นเอาไปลูกไม่ดีตะ เอาไป เดี๋ยวสิมาค้นเอาขึ้นไปหมดนี่เลย หลายอยู่ <laughs> เดี๋ยวไปเลาะปลูกก็ทุกคนไปเลาะเซาะบ่อนใดที่แบบมันบ่โป่งก็สิได้เอาอันนี้ไปแยมใส่ บ่อนใดมันโป่งก็ ปะไว้ไปปลูกบ่อนบ่ได้ปลูก สู้ๆนะจ้า เป็นกำลังใจให้ ก็คือน้องบอบเป็นคนขุดขุมเนาะ
ปลูกวะ บ่ได้ปลูก บ่ได้ปลูก
ปลูกกับปลูก
หมดแล้วอันนั้นนะแค่นั้นนะ ฟาดหมดแล้วหมดแล้วละตัดซะถึกง่ายอีก
ได้ถึง กองมีอะไรนะเนี่ย มีก้อนหิน
ซื้อต้นน้อยเอา เพราะว่าตอนปลูกอยู่ถึงนี่นะมีแต่น้องบอบกับน้องยู่มาปลูกเนาะพ่อบ่ได้มาน้ำแล้วพ่อบ่ฮู้ว่าปลูกค่าเด้อฮอดซื้อ
นี่ก็นี่เนาะ
ส่วนหลายมีแต่เฮาปลูกเอง รู้สึกว่าเปลี่ยนหูเปลี่ยนตากันนะแต่ว่าบ่อนนั้นน่ะเนาะป้าตกใจเบิดบอม เพิ่นบุยมาแม่
แม่
แม่
เพิ่นบุ้ยมาทางพี่นะ
แม่
แม่อีเลน
ไอเล่อยู่พี่นะ ไอเล่บุยมาอยู่พี่ทุกคน
แม่มาทางนี้อีพ่ออีแม่ย่างอย่าพูด
ฮะ
ไอ้แล่มา
ไปเลยมัน
เอาเขาบอกเพิ่นไปเด้
ฮะ
เพิ่นบอกเพิ่นไปหาไอ้แล่เด้เพิ่นมาเด้แล้วบอกเขาเพิ่นไป
ไอ้แล่มา
เออ
บอก
ไอ้แล่อีแม่อยู่แถวซ้ำ
<laughs> ซอกกันตะ
ฮะ
อันนี้
ป่านอัน <laughs> ป่านยุกอันเข้าวงกตความมาตึบแหง ทุกคน ไปขนาดว้าววิวสิได้เห็นวิวสวยๆแล้ว
เนาะอู้มายืนอยู่มานี่แม่โคตรงาม เฮ้
ยืนนะเขาเห็นงามแต่ว่ากล้องบ่งามพวก
อยู่ เฮ็ดคลิปเขื่อน เฮ็ดคลิปเขื่อนก็
ปักจ้อยว่าอะไรก็ไปไป
ป้าบอกกูเป็นตาย้าน <laughs> บอลเล็กกว่าเอาลงแนวนี้
ตัดออก
โอ้ย เนาะ ทุ่งละพันนี่นะ <laughs> ส้มมังนาว
กินส้มมักนาว
<laughs> อึดส้มแห่งสวงนี่นะอู้
มาเวียกกันสินะทุกคน
เอาอีหยังตักละบัดนี้
เมื่อยๆนะแก เอามักนาวมาแกนี่มือและหยิบ กินแซ่บ
นี่หักไม้ล่างมาเอ็ดไม่ถูกเหรอสะอาด
โอ้ยคิวไหมฝรั่ง
โอ้เป็นยาดีกระเพาะอีก เออ
หยิบกินแล้วนะล้างมือดีๆแล้วหยิบ
โอ้ยแมงวัน
ปลาแดกนี่แบบป้าโคตรออยขนาดเลย
โอ้ย
ปลูกไปปลูกมาพัด
บ่แม่นปลาแดกอันปลุกเด้นี่
ปลูกไปปลูกมาพัดลงขี้เสเบียปลูกหันอีก
เอา เบาคอยเดี๋ยวแม่กินซุม
อย่างเนี่ย
แล้วเฮาว่าอยู่นี่ก็พอแล้วนะ
จะจำบ่ถึงเจียวนะเอานี่นะมันอาบเจียวอยู่นี่
อ้าว
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เบิ่ง
ทุ่ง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 
สิให้นางกินเด้อ
นี่ไผ่เคยกินได้แบบนี้นะ
กล้วยก็มีนะแต่บ่ยอมเอามา
มาซื้อนำ
ใส่ถ้วยลอยแม่
อืม
ใส่ถุงนี่เด้จังเดิมเจียวมันกับอันน่ะ กินแล้วก็
ใส่ลายปะเนาะ
นี่ต่อไปทางหน้า
พร้อมใส่ถุง
อันไป
สุดยอดความแซ่บบ่ เมื่อกี้นี้น้องอยู่ลมกับเพิ่นเนาะทุกคนเนาะเพิ่นมาสั่งยา แม่อ่ำเป็นหมอยาดีนิวเนาะ ซึ่งมีคนกินหลายคนก็ออกเนาะน้องบอมเนาะบางคนน่าจะสิได้ไปผ่าตัดแล้ว
บางคน
แต่มื้ออื่นนี่สิไปผ่าตัดแล้วหมอนัดแล้วจะสินะแล้วก็เอายาแม่ไปกินมื้อฮืออีกประมาณกิน3หมอออกทุกคนบ่ได้ไปผ่าตัด แล้วก็เป็นลือเป็นซือกัน
มีชื่อเสียงลือน้ำ
มีชื่อเสียงลือนามกัน
บอกต่อกันไปต่อ
จนไปฮอดเหนือฮอดใต้พุ่นแหละบางคนก็ฮู้บางคนก็ยังบางคนบ่อันยังบ่ฮู้ก็บอกกันไปแล้วก็ฮู้แล้วก็มาสั่งเอาบางคนก็เอา10หม้อ
แม่น นิ้วหกเงี้ยว
นิ้วไข่หลัง
นิ้วไข่หลังแล้วก็นิ้วอย่างอีกว่ะ
ตอนนี้ก็คือสิพากันตัดหญ้าก่อน
หม้อเนาะ
แม่นหม้อหนึ่ง50 10 หม้อก็500,000 กีบก็ประมาณ 900 โอ้ย 800 ปลาย
800 บาท
800 ปลายบาท
800 ปลายบาท
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะพากันตัดหญ้าอีกหน่อยนึงก่อนแล้วก็จะได้พากันกลับเลย
ไปตัดไปเกี่ยวหญ้าให้งัวอีก
โอ้หลายอันขนาด
ต้อง
ตัดภาพมาอีกทีนึงทุกคนตอนนี้เราพากันมาฮอดเหือนละแล้วก็พากันมาแต่งกินแม่เห็ดหมกหน่อไม้ไว้กินมื้ออื่นเช้าเป็นตาแซ่บขนาดพี่น้องมาฮอดเราก็พากันเฮ็ดต้มก๋วยเตี๋ยวหรือต้มข้าวเปียกนั่นเองนะทุกคนเนาะ
แม่สามก๋วยเตี๋ยว
ตามเบิ่งแต่สามก๋วยเตี๋ยวเส้นกับเส้นบักง่ายๆเส้นนี่แซ่บสุดโอเคทุกคนคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ละเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้เราก็สิลาทุกคนไปก่อนเด้อเนาะขอตัวกินข้าวก่อนตัวสิกลับมาฮอดก็หิวข้าวแห้งแล้วทุกคนมาค่ำแห้งเนาะ เลยก็ได้
วันจังเลยค่ะ
โอเคคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของพวกเราเด้อเนาะเดี๋ยวเป็นจังใดเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีหนึงว่าเราสิไปใส่ได้เฮ็ดจังใดต้องรอติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อลาไปก่อนเนาะบ๊ายบาย